เอานะครับ สวัสดีครับผมกับผม newzkung กับเกม Super Mario Bros 3 part ที่ 3 กับ World 3 3 3 3 3 3น้องเคยเห็น3หรือเปล่า3มันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว มีใครห้ามเลยเหรอวะ ไม่ใช่ละ3กับ Ocean World ครับ ก็ ตื้อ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 แดกแม่ง นะไม่ได้เกี่ยวเลย ว่ายน้ำน่ารักมากแหละถ้าว่ายน้ำเหมือนกับ แบบว่าสวัสดีครับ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 ตบมือแปะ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  กลับมาน่ารักอ่ะ เหมือนเรื่องของเราน่ารักอ่ะอย่างเท ยา อีดอก อีดอกปลาหมึกนี่ ไอ้ตายเฉียดหัวเลยอ่ะ รู้ไหมว่าอาการเฉียดหัวเป็นยังไงอ่ะมันเสียวน่าดูเลยนะจ๊ะเก็บเหรียญมีดอกไม้ไฟนะจ๊ะหรือเปล่านั่นไฟใช่ปะเนี่ย ฮ่าชีวิตฉัน ขออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโอเค thank you ไปไหนแล้วไปไหนไปไหนไปไหนเอามา มาถึงที่เยี่ยมมากเลย thank you อย่าคิดเช่นนั้น อย่าคิดเช่นนั้นเลย อย่าทำอย่างนั้นเลยเข้าใจไหม มันเจ็บนะอีนี่ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้อย่าขึ้นมาอย่าผมมันเสยมาแล้วมันเสยมาแล้ว แม่ พยายามสูงจริงเลยเนี่ยนายจ๋ามาเป็นครอบครัวเลยอ่ะเป็น10ตัวไม่ถึง10ตัวมั้ง อีเด้งๆไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย ในท่อนอยู่ปะเนี่ย ฉันรู้นะมีอยู่บล็อกนึงอ่ะบล็อกไหนวะเนี่ย แล้วมันเยอะจังเลยเยอะเยอะ หลบไม่พ้นเลยอ่ะ ใจร้ายจังเลยนี่บล็อกอะไรเอ่ยบล็อกตัวเพิ่ม thank you อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ไปหมดเลยอ่ะ ให้ตาย ให้ตาย ให้ตายอ่ะลุย กบมาแล้วว่ายอย่างสง่างาม ว่ายเร็วมากมาสิ โดดสูงด้วยมาเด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 เอาปเอาปเอาปเอ้าเฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยเพิ่งเคยเจอทางนี้อ่ะ เฮ้ย เอ้า ทำไมอย่างนี้อ่ะ เอ้า เอ้า กบฉัน กบฉันไปแล้วอ่ะ มา สายจากทางไกล ตายทั้งครอบครัวเลยเมื่อกี้นี้อย่างเทพลงตรงนี้ทำไมลงอีกทางนึงดีกว่านะ ทางนี้น่ากลัวมากแล้วกบฉันหายไปแล้วอย่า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 มาทั้งครอบครัวเลยมาทั้งครอบครัวเลย โถ่เอ้ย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 หมดทุกอย่างเลยช่างมันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างกันมากับมือหมดเลย หมดแล้วได้เห็ดด้วยสองอันแล้ว ชีวิตฉัน ทำไมน่าเศร้าเช่นนี้ ทำไมนะโมน้ำมันอะไรเนี่ยไพ่นี่นา ไพ่นี่นาไพ่เอ็นนี่นาลุยเอาเลยลุย มา ขอดีๆหน่อยนะจ๊ะนี่เป็นดอกไม้แล้วตอนนี้ก็เป็นดอกไม้ใช่ไหมล่ะจำได้ กดผิด ไม่เอาอ่ะ กดผิดอ่ะ ว่าจะไม่โกงอ่ะนะ อันไหนวะ เฮ้ยอันไหนวะ อันนะ เดี๋ยวสิ อ๋ออันนี้ ใช่ขออภัย เราไม่โกงนะครับเราแค่เปิดดูเล่นๆเฉยๆเราแค่เราเชิงเฉยๆ ไม่ตั้งใจโกงนะเนี่ย มาดาวนี้ จำได้หมดเลยอ่ะกำเลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ ดาวโอเคไม่ใช่อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้20ใช่ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ดอกไม้อันนี้ปะใช่อันนี้ล่ะ โอ้ครบเลย ดูทีเดียวครบเลยอ่ะ เย้ครบเลย มาเป็นซีรีส์เลยอ่ะได้หมดเลยอ่ะ ชอบ2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นได้ครบหมดเลย ไหนไอเทมมีอะไรบ้างกด Z <coughs> มีดาวดวงดารามี raccoon น่ารักนะครับมี raccoon เทพนะครับ raccoon ปีกบินได้ตลอดเวลามีบทเพลงให้หลับกล่อมให้หลับนะครับ ไม่ก็ได้ใช้หรอกนะ มีเห็ดปีเห็ดดำเห็ดแดง มีครุยโปเกมอนนะครับมีก้อนเมฆยิ้มอยู่นะ ไว้ข้ามด่านนะครับมีแค่นี้เหรอวะโอ้ช่างอ่ะโอเค ลุยด่าน2กันเลย โอ้โห เส้นทางเหนือน้ำนี่โคตรน่ากลัวเลยแต่จะมีปลาไม่ใช่ตัวนี้นะมีตัวหนึ่งโหดกว่านี้ ปลาใหญ่อ่ะปลานี้ปลาเล็กแค่กระโดดมาเล่นๆเราเหยียบหัวมันได้อีปลาใหญ่ทำไม่ได้ แม่งอย่างโหดอ่ะอย่างโหดอ่ะอย่างโหดอ่ะเนี่ยยิงให้หมดอย่างตัวนี้โหดยิงให้หมดมาเดมาเดฉันรัวแล้วฉันกดรัวๆแล้วกด2ปุ่มได้แล้วกดทั้ง Z ทั้ง X ฉันลืมไปแล้วปุ่มไหนกระโดด ปุ่มไหนอะไรอย่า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 มาอย่ามาอย่ามาอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโดดข้ามไปเลยอ่ะโอเคเยี่ยมอย่าโอ้โหมีโผล่ตอนนี้ด้วย อย่าโผล่มาอย่าฆ่าเขา อย่าฆ่าเขาดิ เฮ้อ น่ากลัวมากเลยขอบอก เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ มาจากไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันจู่ๆมันก็มาเฉยเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาไหนดีอ่ะ ชี้เหอะ จู่ๆมันก็มาทำงี้ได้ไงอ่ะ ทำไปได้ โธ่โธ่อย่าโดดสักทีอย่าโดดดิ ใจเย็นจ้ะเราเล่นแบบดีๆนะ เราจะไม่ทำร้ายสัตว์ก็ได้นะเราใจดีนะจ๊ะใจดี ใจดีเราใจดีเราไม่ทำร้ายสัตว์ มึงเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนั่นเนี่ยเดี๋ยวรู้ ไม่รู้เลยทั้งนั้นแหละครับอย่า โดดมาอย่าโดดมาดิอย่าโดดมาดิ ฉันไม่ทำร้ายสัตว์หรอกนะอย่าโดดมาดิอย่าโดดมาดิ เยอะแยะมากมายโอ้โหเต็มหน้าเลยโธ่ตกเลยอ่ะ จบเลย อ้าวเฮ้ย ทำงี้ได้ไง โถ่เอ้ย วิ่ง ยากโอ้ยยาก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 อย่าโดดมา ไม่ใช่ง่ายเลย โอ้โห มันไม่ได้ยากนะ เอาจริงๆผมไม่เคยพลาดด่านนี้เกิน3 ครั้งนะ จริงๆเคยพลาดเหมือนกันแต่จำได้ว่าด่านนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันผมว่า world เนี่ยโคตรยากเลยอะ world water world เนี่ย ocean world เนี่ยโคตรยากเลยอะ เมื่อเทียบกับ world 4 world 5 world 4ยังง่ายกว่านี้เยอะ world 5ยังพอยากบ้างแต่ world นี้โคตรยากอะ โคตรยากจริงๆอะ แม่เจ้าหลบเอ้าตายได้ไง3 ตัวนะ อันที่4ต้องได้ เซ็งจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย เอาจริงเหรอตาย3นะเฮ้ยตายอย่าเพิ่ง เงือแป๊บ อย่าเพิ่งพี่ทำร้ายกันอยู่ได้อย่ากระโดดอย่า ได้ไหมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาแค่จะมาเล่นมาริโอเฉยๆมาริโอต้องโดดลงท่อไม่ใช่เหรอไม่ใช่มีน้ำอย่างนี้แล้วมาให้หลบปลาเล่นๆอะไรของมึง อะไรของมึง อะไรอ่ะ เกลียดอีนี่อ่ะอีนี่อย่าดิมึงอ่ะมายิงไฟใส่ฉันแล้วฉันก็เลยกลัวไงเอ้า อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วอ่ะมีอะไรใช้ได้มั้งเนี่ยไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ ข้างล่างมีนี่หว่า ขอใจเย็นๆอย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อนโดดไปเลยทีเดียวตกน้ำอย่ามาอย่าคิดเช่นนั้น อย่าเลยอย่า ติดด่านนี้โคตรนานเลย4 ตัวเลย มึง ผู้ชมคงบอกว่านี่กากนะ ขออภัยกับความกากของด้วยของผมกับผมด้วย อย่า เยอะอย่าเยอะเดี๋ยวรู้โอ้โหเต็มหน้าเลยดีนะไม่ตาย เราเทพกว่าเยอะอย่าเราเทพกว่าเยอะมึงอย่าเรามีไฟฉันมีไฟอยู่ตรงหน้าฉันมีไฟอยู่ฉันมีไฟอยู่ เฉียดหัวมากเลยนี่เต็มหน้าเลย อย่ามานะอย่ามาอย่ามาอย่าขอร้องอย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้อย่าเพิ่งโผล่มาอย่าเพิ่งโผล่ พ่อคุณแม่เฉียดเลย รอดแล้วดีใจมากๆเลย ขอไม่ได้เห็ดอีก เหนื่อยชิบหายด่านนี้ ขออภัยด้วย คำหยาบเซนเซอร์ ไม่ทันแล้ว โอ้โห โอ้โห ยากไปไหนครับบองตก เกลียดด่านน้ำนี่มากเลยเอากบมาให้ด้วยอ่ะโอเค thank you yes no okay thank you save step เดิม ไปต่ออย่างเท่เท่เลยเนี่ยโหด่านนี้มาเลยปลาใหญ่ปลาใหญ่ไล่ปลาเล็กมาแล้วมึงมาเต็มหน้า ปลาตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับมันจะแดกเราแดกทุกอย่างที่ขวางหน้าเหมือนกับเคอร์บี้ครับ อุ้ย ทำไม เป็นดอกไม้เฉยเลยอ่ะ ปกติมันต้องเป็นเห็ดไหลอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอดีเราเป็น ไมโลไฟก็ได้เป็นดอกไม้แทน อีตัว ปลาเคอร์บี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยขอบอก โคตรน่ากลัวปลาเคอร์บี้ใช่ไหม ยิงใส่ มาดีแล้วไฟตรงนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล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 งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งลงลงก่อนลงก่อนไม่ใช่อย่าเพิ่งขึ้นโอ้โห บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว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 โอ้โหถ้ากินนี่คือตายจบเลยไม่มีการลดเหลือตัวเล็กๆนะครับ เข้าปากทีเดียวนี่ตายถึงตายได้เลย เหนื่อยมากเลย ยากจริงๆเลย โอ้ใครคิดด่านนี้เนี่ย เหนื่อยเลยร้อนโคตรร้อนตอนนี้เหงื่อออกเต็มหน้าเลยโอ้โหมันจะมาไหมเนี่ยมันจะมาแล้วมันสองตัวเลยเว้ย เยอะแยะอะไรขนาดนั้นอย่ามาอย่ามาอย่ามาซึนเดเล่อย่ามาหาฉัน เคอร์บี้ในร่างปลาอะไรของมันก็ช่างฉันไม่สนใจฉันเกลียดเธอฉันจำได้ว่าข้างใน ไปต่อจะมีอะไรพิเศษอยู่แต่ฉันไม่กล้าไปต่อเลย ฉันจะไปเพื่อผู้ชม มีอะไรวะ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 มีตัวนี้ด้วยไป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 โอเครอดแล้วขอขึ้นหน่อยหนึ่งตัวโอเคคงไหมเนี่ย ไม่ใช่ตาย มึงมาเดมาเด มาเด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  เอออย่างนั้นแหละวิ่งกลับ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 ลงโทษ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 ดิวะ รอดแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยว คือว่า alert มากๆแล้วจุดเมื่อกี้นี่ แล้วจุดเมื่อกี้นี่นะครับก็โอ้โหโคตร alert เลยโอเคด้านประสาทแล้วนะครับ ประสาทแทบเสียแล้วนี่ก็ยิงไม่ได้ด้วย เหยียบหัวก็ได้มาหมุนมาเลยหมุน ลบขึ้น วิ่งไป วิ่ง เหนื่อยจริงๆเลย อีตัวนี้มาเซฮายอีกแล้วนะครับ ไม่สนใจนะครับเหยียบหัวเลยอันนี้มีอะไรปะห้องนี้ อุ้ยตกน้ำเลยอ่ะกำ เราต้องทำอะไรวะเราต้องหาประตูที่ไปทางนี้ปะใช่จำได้ละ ไปยังไงวะลืมแล้ว ขอนี้แล้วกันนะ ขอและคุณแล้วกันและคุณดีกว่าและคุณเราเทพและคุณอย่างเท่อะ โอเคขึ้นไปอย่างเท่ มา say hi หน่อย say hi อย่างเท่ตบแม่งก็ไม่ได้ ไหมยา จะกระโดดหลบหรือว่า นั่นแหละ คือกระโดดมันกดขึ้นได้ไงผมกดขึ้นด้วยแล้วประเด็นคือกดขึ้นแล้วมันเข้าดักเข้าประตู เฮ้อโอเคเก็บหน่อยแล้วกันนะเพื่อความฟินนะหนึ่งอันขึ้นไปขึ้นไปสิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอเครอดแล้ว โอเคไปต่อไปต่อเลยลุยขึ้นไป มา เสียให้อย่างเท่ ช้าๆนะช้าๆเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวเข้าอีกรอบหนึ่ง โอเคข้ามไป <laughs> พีกแล้วเหรอ อะไรมึงเดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมึงทีกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวจะรู้เลย แม่ เดี๋ยวรู้เลย อย่ามาเนี่ยลงมาอย่างนั้นแหละ ข้ามไปโอเคห้องนี้ปะ ไม่ใช่เว้ย อันไหนวะ โอ้อย่า เก็บหน่อยเขาเก็บหน่อยเยี่ยม100แต้ม1,000 <laughs> แต้ม กิฟฟินดอร์ได้ไป 1,000 แต้ม <laughs> เยอะโคตรๆ ไม่ใช่แล้วและคูณ 1,000 แต้มด้วยอันนี้ด้วยและคูณ 1,000 แต้ม โอเคขึ้นไปเข้าไป ในท่อโอเคอย่างเท่ อย่างเหนื่อย <laughs> อย่างเหนื่อยอะมา อันไหนวะอย่าไม่เข้าอันนี้แล้วอ่ะ คือทุกทีที่เจอไอ้หน้าเมื่อกี้นี้มันจะตกใจแล้ว กดขึ้นอัตโนมัตินะครับ เป็นผมคนเดียวที่เป็นนะคนอื่นคงไม่เป็นหรอกนะ โอ้ ลืมบอกว่าไปว่าไอ้ข้างล่างอะตรงแถบเวลาจะเห็นไหมครับว่ามีตัวเลขนับถอยหลังอยู่ ปกติมันจะเริ่มที่300นะครับ300แล้วก็เตะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง300ก็คือเวลา300วินาทีหรือว่า6 6 5 5นาที ในการเล่นแต่ละด่านนะครับซึ่งถ้าหมดเวลาแล้วก็คือชิบหายนะครับ โอ้ ชิอันนี้เปล่าวะ เอาไม่ใช่นี่เหรออันไหนวะ อันไหนวะนี่มีหนึ่งเพิ่มได้เดี๋ยวขอบคุณมาก เบนละเหลือแค่2นาทีแล้ว เหลือแค่2นาทีแล้วอ่ะ กำห้องไหนวะ ลืมห้องที่จำได้ว่ารู้สึกว่าจะเป็นห้องที่3ห้องมันจะมี3เซตนะครับมีเป็น3 3 3ห้องที่1ของเซต3โอ้เวลาแล้วเนาะเหลือแค่100เหลือแค่1ใน3แล้วอะ เสียงเริ่มเร่งแล้ว อันนี้คือห้องที่1ของ1 1ของ2 1ของ3ไม่ใช่อะผมจำได้ น่าจะใช่นะ1ของ3ของ1อะอย่าเพิ่งมาไม่ทันอะ2ของ1 2ของ2 2ของ3อันต่อไปจะ3ของ1นะครับ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นี่ก็เวรกรรมระยำแมวเลยใช่ปะห้องนี้ปะ เฮ้ยห้องไหนวะ2 ของ 1บอกวะเอาเลยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว หมดเวลาสุดแล้วสิ เหลือนาทีเดียวเวรกรรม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 2 ของ 1บอกวะ ห้องไหนวะ เฮ้ยจริงจังไม่จำไม่ได้วะ เอาเลยเล่นเยอะกันไปแล้ว ห้องนี้บอกห้องต่อไป ชี้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานี่ปะ เชี่ยแล้ว2 ของ 3จำได้แล้ว2 ของ 3 2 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 ของ 3เวรกรรมแล้วไม่น่าทันวะ สู้ต่อไปเฟรมไคเซอร์เราจะสู้สุดใจไม่น่าทันไม่ทันแล้ว อย่างนี้ไม่ทันชัวร์เลยครับ อย่างนี้ไม่ทันแล้ว โอ้โห20 วิไม่ทันเหรอไม่มีทางทัน ไม่มีทางทัน ไม่มีทางทันวิ่งเลยแล้วกัน ไม่สนใจแล้ววิ่งเลยเผื่อทัน ไม่สนใจวิ่งเลยเผื่อทัน นั่นตายก่อนเลยโอ้โห2 ก่อน 3แน่ๆจำได้นะ2 ก่อน 3อีกรอบเถอะ2 ของ 3นะ เดี๋ยวเข้าไปเก็บเอา เปลี่ยนเป็นตัวและคุณก่อนนะครับ เพื่อความฟิน นะ2 ของ 3เนี่ย น่าจะใช่จำได้แล้ว2 ของ 3อย่าเพิ่งมาขอเข้าห้อง2ก่อนของ2ก่อน <laughs> ห้องนี้ก่อนนะครับเพื่อเก็บตัวเพิ่มเล่นๆก่อน thank you โอเค อีกรอบนึงนะ ตายขนาดหลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่า อีตัวเนี้ยน่ากลัว อีน่ากลัวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปไหนอย่าไปอย่าเพิ่งไปดิ รอก่อนรอกันก่อนสิ อย่าเพิ่งกลับมาดิอย่าเพิ่งกลับมาตอนนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยโอเค ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ที่เคยเล่นมา โอ้โห โอ้โหจะหาไปไหนเนี่ย ขึ้นไป โอเค โอเคขึ้นไป โอเคใจเย็นๆอย่ากดขึ้นเร็วไป ห้องที่2 ของ 3นะ2 ของ 3จำไว้2 ของ 3 2 ของ 1อ่ะ2 ของ 2 2 ของ 3ห้องต่อไปห้องนี้แหละ เอออย่างนี้แหละ <laughs> ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้ดิ บินไปเลยเฟรมไคเซอร์เหยียบผมเอา เอา <laughs> แล้วกูนก็ไปแล้วอ่ะ น่าเศร้าจุงเบยแอบดีกว่า มุดหัวดีกว่า <coughs> <laughs> ด่านนี้กี่นาทีแล้ววะโคตรนานโอ๊ะได้อันนึงแล้ววะ มันเร็วจังเลยอะ รู้สึกเหมือนผ่านไปนานมาก นะอ่ะเก็บ อ่ะอันใหม่นะดอกไม้อันเก่าอยู่ตรงนี้นะอุ้ยถูกเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ เฮ้ย เฮ้ยมันเซตเดิมเว้ยหนึ่ง up หนึ่ง up เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะจำไม่ได้แล้วเว้ย จำไม่ได้แล้ว เหมือนเดิมเลยไหมจุดเดิมเลยไหมดาวดาวเหมือนเดิมว่ะ เฮ้ยทำไมเหมือนเดิมวะแล้วนี่อยู่ไหนวะ ที่ไหนวะลืม เฮ้ยเหมือนเดิมเลยเว้ย ครั้งแรกที่เจออย่างเงี้ยเหมือนเดิมอ่ะแปลกมากเลย ไม่เคยเจอมาก่อนนะเนี่ย ดาว เอาเห็ดเฉยเลยอ่ะทำไมต้องเป็นเห็ดด้วย ทำไมต้องเป็นเห็ดด้วยอ่ะจะเอาดาวนะเอาเห็ดกันเห็ดนั่นแหละสองเอ้า เย้ เหงื่อออกเต็มหน้าเลยตอนนี้ลุ้นระทึกมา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 กเลย รักพี่มากมากมากเลยนะจ๊ะ ไม่เกี่ยวแล้ว โอเค save เอาดันซีต่อ ไปไม่ถึงไหนเลยโคตรสไลเดอร์เยี่ยม อย่างเทพตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มีปะ อย่ามาอย่างนั้นอย่า เฉียดไปเฉียดมา thank you ตกแม็กไม่ได้โอ้ ขอโทษ แล้วคุณไปอีกแล้วสไลด์เล่นเลย เนี่ยเอ้ยอย่า โถ่เอ้ย โถ่ ในน้ำด้วยเหรอวะกามในน้ำมันยากกว่าเดิมอีกโอ้โห ในน้ำยากมากเนี่ย โอ้ โห ตายตายแน่ๆตายตาย ในน้ำมันยากอ่ะ บอกตรงโอเคตรงนี้ก็ได้นี้ไหวอยู่ ตรงนี้ได้ นั่นแหละอุ้ย ยังไม่ได้ นี่ขนาดได้เนี่ย ไม่เอาในน้ำอ่ะไม่เอาไม่ไหวจริงๆอ่ะในน้ำอ่ะ จริงๆนะไม่ไหว หลับไปเลยมึง หลับไปเลย รอก่อนเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจัดการให้ในน้ำไม่ไหวจริงๆว่ะ <laughs> รอก่อนขอสไลด์ก่อนเยี่ยมยิงแม่งเลยมันไส้ มาดิมาดิมาดิ เร็วไปอีกโอ้โห อย่า alert นะครับเกมนี้ alert มากจะไม่ดี อย่างที่ผู้ชมเห็นกันผม alert เกินไปละ จริงๆนะโคตร alert เหมือนกับว่าคิดถึงเกมนี้เกินไป อย่า เกลียดปลาวะ ปลาตัวนี้นะครับมันจะเดินตาม pattern เดิมนะครับซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วอีกแล้วสไลเดอร์หยุดก่อนโอ้โหเย็ดแค่อย่างเท่ โอ้โห อย่าเพิ่งมาสิอย่าเพิ่งมา ไปไม่เอาเอาเจ้าได้คุณ เอาบินหายเลย อ๋อตัวนี้มันจะมีเป็นก้อนเมฆก้อนเมฆแมนนะครับจะมีเป็นตัวเพิ่มฉันหายไปในกอไผ่แล้ว มันจะมี อีตัวนี้จะปล่อย เขียวๆมาเป็นน้ำคร่ำของมันนะครับไม่ใช่แล้ว ไม่ได้เขียว อีกแล้ว อีกแล้วมันตื่นไหมเนี่ยยังไม่ตื่นนะยังไม่ตื่น ลงเลย อีกแล้วอ่ะตายบ่อยๆอีกแล้วอ่ะ เกลียดด่านนี้จริงๆเกลียด world นี้ไม่ชอบ world นี้เลย world นรกเนี่ยโคตร โคตรเกลียดเลย เล่นยากทุกด่านเลยจริงๆ โคตรไกลอ่ะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอีกแล้วดูมันทำอีกแล้วอย่างเงี้ยใจร้ายสุดเลยอ่ะสไลด์เลย โถ โถอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอุ้ย ให้ตายเหอะ ตื่นแล้วไงนั่นไงมันตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยใจเลย เล่นเกมไม่เหนื่อยเท่าเหนื่อยใจ ลงกับผัว เหนื่อยใจจริง อย่าเพิ่งโอ้โห อย่าเพิ่งมาครับปลาเกลียดปลาตัวนี้ที่สุดเลยอะ ลงไปเลย หันหลังสไลเดอร์ได้ คนดูถูกอะเอ้า ให้ตายอะ นั่นแหละทางขวาเงี้ยดีแล้วอย่าเพิ่งตามมาอย่าเพิ่งตามมาไปไกลเลย เอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยเหนื่อยใจจริงเหนื่อยใจจริง ขอเก็บตัวเพิ่มหน่อย thank you อย่าลงมาข้างล่างอีกนะอย่าโอ้โห หนามมึงอย่ามึงอย่าอุ้ยมีเด้งกลับไปด้วยอย่าเพิ่งมา วิ่งตามฉันมาเลยตามฉันมาเลยเฟรมไคเซอร์เอ้ามันไม่ได้ดาววะ โดเอ้ยโดเอ้ย เกี่ยทีแล้ววะเนี่ย รู้สึกเล่นมันนานมากเลย24 นาทีแล้วเท่าคลิปอื่นเลย เท่าคลิปอื่นเลยแต่ยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ ไงงั้นล่ะ เซฟผิดด้วย เดี๋ยวคอยนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็ต่อพันห้าอันนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ อ๋อคือแบบว่า ยังไงดีล่ะ คือมันควรจะได้ด่านมากกว่านี้ใช่ไหม ตายอนาถหลายรอบมากเลยอ่ะ เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง มึงมากูจะแก้แค้นมึงเดี๋ยวนี้ละ หนึ่งศพ อะไรอะไรอะไรอย่างโหดละหลบใกล้ๆมันเลยอะอย่างเท่ อย่างเท่ตายกี่รอบคลิปนี้ ประมาณ10 รอบได้แล้วมั้ง อย่างเท่เลยตายอย่างเท่แต่ละตายแต่ละท่าโดนปลากดกี่รอบเนี่ย ให้ตายเออ ให้ตายเออ เดี๋ยวตัวมึงโดนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เลย มีค้อนปะวะค้อนอ่ะ กด ค้อนไม่มีเว้ย ชี้ ทางลับอยู่นั่นด้วยอ่ะอยากไปอ่ะจะเอาค้อนอ่ะ จะเอาค้อนเขาจะเอาค้อนอ่ะค้อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยด่านนี้ ลุงนี้เอากบมาดีกว่ามีปลาใหญ่นั่น มันน่าจะ ขอโทษ แม่กับคุณบ้า น่าขึ้นได้แล้วก็โดนอย่าโดนอย่าแดกฉันอย่าแดกฉันอุ้ย ลงมาก่อนโอ้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำงี้กันได้ลงคอ เข้าไปเลยสัตว์ ดีๆหน่อยเซ น่ารักเชียว กระโดดขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไหมอ่ะขึ้นข้างบนน่ะ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ลงไป ก่อน โอเคอย่ายุ่งกับกู พุ่งเลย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 พุ่งยาวเลย พุ่งยาวเลยวิ่งหนีจากจุดนั้นเลยอายมาก อายมาก รีบวิ่งหนีเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ชีวิตฉัน เป็นเกมที่แบบว่า ลำบากใจจริงไม่กล้าอัพเลยแต่ละ part อย่างเท่ก็ไม่เท่เลย ไม่เท่เลยอ่ะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ อย่าลงนะอย่าลงอย่าลงอย่าลงอย่าโหเยอะเยอะ เทพมากทีเดียวเอ้า เทพมาก โดนเลยอย่างเท่ โดนเลยอ่ะเน่าเลยเน่าในเลย จบไปกับ part นี้ นะไว้ต่อคราวหน้าก็อย่าเพิ่งลงอย่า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 ลงมึงอย่า กับ Super Mario Bros 3จบแค่นี้ก่อนนะครับไปต่อ World 3คราวหน้า333 lucky number มาก ตายบ่อยมากโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจบแค่นี้ ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย save